สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปรับน้องหมา มาลุ้นกัน เจอกันตั้งแต่ตอนเด็กๆ อันนี้แม่ของเขา ไม่แม่ของเขาสปิตขาสั้น เฮ้ย นั่นไงเขาอยู่ในกรง เอาหมุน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 เอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาร้องแล้วร้องแล้วเฮ้ย อะไรจะพาไปอยู่ด้วย จะพาไปอยู่ด้วย อะไรคือขู่แท้ ฮะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอเคโอเค จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน อย่าดื้ออย่าดื้อ หันหน้ามาหันหน้ามา ไป อะไร ทำไมขู่จังเลย ขู่จังเลย หืม อะไร อะไรคะ อะไร พี่มูฟี่มูฟี่ หนูจะชื่ออะไรหนูจะชื่อ อะไร เถียงเก่ง เออเถียงเก่ง เถียงทำไม เถียงทำไมก็เอาให้กินแล้วไง หืม โอ้ยเถียงเก่ง โวยวาย มูฟี่โวยวายอะไรคะ จะไปไหนทีนี้จะไปไหน จะไปไหน ขี้ตัวเองอะ ดมทำไม เข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหม อะไร โวยวาย โวยวายทำไมครับ หืม มูฟี่ ครับผม ครับผม อะไรอะไรอะไรครับแม่ไปทำงานแล้วลูก แม่ไปทำงานครับ พี่มูฟี่